ไปเดี๋ยวเราไปที่ Desolate Deep กัน สำหรับใครไม่รู้เนาะ Desolate Deep เป็นไงก็อย่างแรกเนาะตามหา Sunstone ก่อนครับ นู่น เห็น Sunstone ปะ นี่อย่างแรกเราก็ตั้งลำเรือให้เข้าไปที่เกาะ Sun Sunstone ไปก็ได้ อ่า นี่ ถึงยัง โอ้ย สภาพอากาศสุดยอดมาก เนี่ย เราตั้งลำเรือเข้าไปเลย แล้วก็วิ่งออกให้มันอยู่ N กับ เอ็น ดับเบิลยู อ่ะ แล้วก็มองหาทุ่น หรือไม่ก็เนี่ยเจอละ เนี่ยมองใต้น้ำแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็หาทุ่นให้เจอ ที่จริงน่าต้องออกอีกรูนึง หา หาทุ่นนี้เจอเสร็จปุ๊บแล้วก็ลงเลย อันนี้ก็คือทางไป Desolate Deep เนาะ เราจะไปเอาโค้ชชุดที่สอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องใช้ก็คือการ set spawn เนาะ มันจะต้อง set spawn ให้อยู่ใน Desolate Deep ประมาณนั้น โอ้ยมืดจังวะ หลง โอ้ยมืดเกิน เดี๋ยวนะ มันจะมืดอะไรขนาดนี้เนี่ย อ้า มืด มองไม่เห็นอะไรเลย โอเค สว่างละ ไป <laughs> ตาบอด มองไม่เห็น ยังมืดอ่ะ เราก็จะขึ้นมาตรงนี้ก่อนเลย ไป เราจะว่ายน้ำไปตรงกลางก่อนนะ เพื่อ set spawn ให้เป็นข้างล่างนี้เนาะ อันนี้ต้องเซตนะ ไม่เซตไม่ได้นะ